คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากว่างเว้นไป2วันที่ลุงเนียงไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็วันนี้ก็จะลงคลิปโค้งสุดท้ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน แล้วก็ได้นำตัวเลขทุกตัวเลขนั้นไปเป็นแนวทางพิจารณานะครับ สูตรนี้ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าอีก2วันหวยก็ออกแล้วนะครับ โค้งสุดท้ายก็ลองมาพิจารณาดูนะครับ โค้งสุดท้ายนั้นลุงเนียงจะให้เลขวิ่งแล้วก็เลขจับคู่นะครับ แล้วก็เลข3ตัวด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่พิเศษหน่อยนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมจะได้ทั้ง2ตัวแล้วก็3ตัว งวดนี้นั้นมีโอกาสได้เฮอย่างแน่นอนนะครับ ก็ลองเข้ามาชมดูนะครับ ก่อนอื่นนั้นนะครับ ลุงเนียงก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของลุงเนียงนะครับ ลุงเนียงนั้นไม่ได้ปรารถนาสิ่งอื่นใดนะครับนอกจากให้ท่านผู้ชมนั้นได้กดไลค์กดแชร์ให้ลุงเนียง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงเนียงเท่านั้นก็พอใจแล้วนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็พยายามคอมเมนต์ให้สุภาพนะครับ ก็อะไรไม่สมควรคอมเมนต์ก็อย่าคอมเมนต์มาเลยนะครับ ก็มีน้อยนะครับที่คอมเมนต์มาไม่ค่อยสุภาพนะครับ ส่วนมากนั้น FC ของลุงเนียงส่วนมากจะสุภาพทั้งนั้นนะครับ เอาละครับ เราก็มาเข้าเรื่องกันนะครับ ก็ก่อนอื่นเราก็มาดูเลขวิ่งกันก่อนนะครับ เลขวิ่งนะครับ วิ่งนะครับ วิ่ง2ตัวนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาเอานะครับว่าชอบตัวไหนนะครับ เพราะว่าบางครั้งลุงเนียงก็ไม่อยากจะเน้นให้หรอกนะครับเพราะเน้นมันก็ไม่ค่อยจะเป็นไปตามที่ลุงเนียงเน้นไปนะครับ เน้นตัวหนึ่งบางทีก็ไปออกตัวหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นลุงเนียงให้ท่านผู้ชมนั้นไปพิจารณาเอาเองนะครับ ทีนี้มาดูจับคู่กันนะครับ จับคู่นะครับ ทีนี้มาดู9กันนะครับนะครับ <coughs> ทั้งหมด8คู่นะครับ ท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็ ไปจัดเลยนะครับ แล้วก็ กลับด้วยนะครับ ถ้าชอบ 5 ก็เล่นสาย 5 นี้ไปเลยนะครับ อย่าลืมกลับด้วยนะครับ ถ้าชอบสาย 9 ก็ เล่นสาย 9 ไปนะครับ ก็ ลองดูนะครับนำไปพิจารณาดูนะครับสำหรับ 3 ตัวนะครับ 3 ตัว ก็จะเป็น ก็จะเป็น ก็นี่ก็ถ้าตัดเล่นมันก็จะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ เป็นงวดประจำวันที่ 2 เดือน พฤษภาคม 67 นะครับ67 ลุงเนียงจะเน้นให้นะครับ ก็ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดไม่ชอบ ที่ลุงเนียงเน้นให้ก็สามารถ ดูตัวอื่นได้นะครับว่าถ้าชอบตัวอื่นก็ นำไปจัดได้นะครับ นะครับ นี่คือ3ตัว เอาละครับ ลุงเนียงก็ได้สรุปโค้งสุดท้ายให้ท่านผู้ชมครบทั้ง 2 ตัวแล้วก็ 3 ตัวแล้ว ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นได้นำไปพิจารณานะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ก็คำเตือนก็อย่าลืมนะครับ ทุกตัวเลขนั้นมันเป็นแค่แนวทางนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นพิจารณาให้ดีก่อนตัดสินใจนำไปลงทุนนะครับ เอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ขอให้โชคดีนะครับ เอาแคปหน้าจอเลยนะครับ แคปหน้าจอเลย